หก วิธีสร้างความประทับใจ ให้ชายฝรั่ง ที่เราแชทคุยด้วยตกหลุมรักเรา อ่า มีวิธีบ้างไหนล่ะคะ หก วิธีนี้ตามอุ้มมาค่ะ วิธีแรกเลยนะคะ ต้องยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มนางงามเหมือนนางงามจักรวาลเลยค่ะ ยิ้มให้กว้างเข้าไว้เนาะ คือยิ้มเนี่ยขอให้ออกมาจากข้างในเนี่ยหัวใจเนี่ยว่าฉันมีความสุขมากเลยนะเวลาที่คุยกับคุณนะคะ อย่าทำเป็นเสือยิ้มยากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร คนเราอ่ะมันก็อยากคุยกับคนที่ยิ้มมีอัธยาศัยดีคุยด้วยแล้วสบายใจคุยแล้วด้วยแล้วได้หัวเราะถูกไหมไม่มีใครหรอกค่ะที่ว่าอยากคุยกับคนที่มีแต่ความเศร้าไม่อยากเป็นคนที่ปลอบใจฝรั่งมันไม่เหมือนคนไทยด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคุยกับฝรั่งถึงแม้ว่าเรามีปัญหาส่วนตัวของเราเราต้องรู้จักการแยกให้ออกนะคะว่าไหนคือปัญหาอันไหนคือความสุขถึงเวลาที่เรามีความสุขก็คือการที่เราได้คุยกับเขาเราจงเปิดใจตรงนั้นยิ้มออกมาเมื่อมันมีเรื่องโจ๊กๆเรื่องตลกๆหรือมีเรื่องอะไรให้ขำอ่าอุ้มจะถือว่าช่วงเวลานี้เป็นการที่เราได้ทิ้งตัวตนของเราไปในระดับหนึ่งเนาะถึงแม้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆหลังจากที่ปิดกล้องคุยกันแล้วคุณอาจจะมานั่งเศร้าอีก ก็ได้เพราะนั่นคุณย้อนกลับไปคิดเรื่องเดิมๆของคุณเข้าใจตรงกันเนาะ อ่าวิธีที่สองค่ะ สบตา สบตา อ่าเคยได้ยินไหมคะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยกับใครเมื่อกี้เราต้องยิ้มแล้วใช่ไหมค่ะเนี้ยตาแล้วค่ะเวลาที่เรายิ้มสังเกตไหมคะว่าถ้าเรายิ้มออกมาจากหัวใจออกมาจากความสุขเนี่ยดวงตาของเราอ่ะมันจะเป็นประกายปิ้งปิ้งปิ้งอ่าใช่ไหมลองอ่าถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกนะคะว่าเวลาที่คุณคุยอยู่กับลูกเวลาที่คุณเล่นอยู่กับลูกตอนนั้นน่ะคุณมีความสุขแค่ไหนดวงตาของคุณนั่นแหละค่ะมันแสดงความสุขออกมาด้วยนอกจากเสียงหัวเราะแล้วมันแสดงถึงความอบอุ่นสำหรับคนที่เห็นดวงตาคู่นั้นเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เรามีในร่างกายของเราใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดสองสิ่งไปแล้วนะยิ้ม แล้วก็ดวงตานะ ข้อสาม นะคะ กล้าที่จะพูดนะคะไม่ใช่ว่าแชทคุยกันเปิดกล้องคุยกันแต่ไม่กล้าพูดก็ยิ้มอ๋ออุ้มบอกให้ยิ้มก็ยิ้มอุ้มบอกให้อาตาสดใสก็สดใสเป็นประกายวิ่งวิ่งวิ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีแค่ยิ้มกับส่งสายตานะคะเราต้องพูดด้วยถามว่าภาษาอังกฤษอะ อุ้มเข้าใจนะว่าอาจจะไม่กล้าพูดไปแล้วเขาจะเข้าใจเราไหมสำเนียงเราไม่ได้ถ้าเราถ้าเขาไม่เข้าใจเราจะทำยังไง ขออย่างเดียวขอให้คุณน่ะกล้าที่มันจะเปล่งเสียงพูดมาเถอะค่ะ ผิดถูกช่างมันไม่ต้องไปใส่ใจมันค่ะ ผิดครั้งที่หนึ่ง เรามีครูนะ เพราะอะไร ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะฮะอะไรนะอ่า what นะ เราก็พยายามอธิบาย อธิบาย อธิบาย นั่นแหละค่ะ เราก็เท่ากับได้รับการเรียนรู้ด้วยถูกไหม บางทีก็ อ๋อ you นึก you พูดถึงไอ้นี่เขาอาจจะนึกถึงขึ้นมาก็ได้เวลาที่เราอธิบายนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วเขาอาจจะสอนว่าจริงๆแล้วมันออกเสียงแบบนี้เห็นไหมคะ ได้คะแนนเพิ่มมานะ ทำให้เขาอยากสอนเรามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ คนเราต้องมี ครั้งแรก ถ้าคุณไม่มีครั้งแรก ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นกล้าพูดครั้งแรกแล้วคุณจะกล้าในครั้งต่อๆไป ถ้าคิดจะมีแฟนมีสามีฝรั่ง ลืมเรื่องอายที่จะพูดไปเลยค่ะ เพราะอุ้มก็พูดผิดบ่อยๆ อุ้มยังไม่แคร์เลย ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังผิดอยู่อีกอะค่ะ ข้อต่อไปนะคะ รู้จักพูดจาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเขาบ้าง ไม่ใช่ว่า Hi hello how are you แล้วมันก็จบไปต่อไม่ถูก ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรต่อ ถามอะไรต่อ คุยไปเลยค่ะ ถามไปเลยค่ะ วิ อ่า วันหยุดนี้คุณมีแผนจะไปไหน อ่า ปกติวันหยุดคุณทำอะไร คุณชอบเที่ยวไหน ถามมันไปเถอะค่ะ ไม่ผิดเลยค่ะ เพราะเราอยากรู้ เราสนใจในตัวเขา เราก็ต้องอยากรู้ในตัวเขา ถูกไหม คุณชอบทะเล ชอบภูเขา หรือว่าชอบ อ่า ไลฟ์ ง่ายๆ คือไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นแบบไหน ชอบอะไร เราจะได้ปรับเปลี่ยน สมมุตินะ อย่างอุ้มเนี่ย อุ้มเป็นคนที่ชอบทะเล เป็นคนที่ชอบน้ำ แต่ว่ายน้ำไม่เป็น แต่สามีอุ้มเนี่ย ชอบที่เย็นๆ ก็คือภูเขา แต่ถามว่าอุ้มดื้อ ดื้อดันทุรังไหม ที่จะต้อง เฮ้ย มาเที่ยวไปเที่ยวทะเลเถอะ เที่ยวทะเลเถอะ อุ้มไม่ดื้อดันทุรังนะ เพราะอะไร อุ้มแค่มีความว่ารู้สึกชอบ แต่อุ้มว่ายน้ำไม่เป็น ไปเที่ยวภูเขาก็ได้ ไม่ซีเรียสนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการสับ สับ เขาเรียกว่า สับ สับราง ไม่ใช่สับรางสิ สับรางสำหรับผู้ชายรถไฟชนกันนะคะ รู้จักปรับเปลี่ยน ตัวเอง เพื่อให้เข้ากันได้ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบทะเล เพราะอะไร เขาไม่ชอบร้อนๆ แต่เราก็จะดันทุลัง ดันทุลัง ให้เขาไปทะเลให้ได้ ให้เขาชอบแบบเราให้ได้ ไม่ค่ะ คนไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบนะคะ แต่ถ้า ทั้งคู่ชอบตรงกันมันก็ดี ก็คืออ่ะไปทะเลบ้าง ไปภูเขาบ้าง ชิลๆนะคะ เนี่ยแหละ อ่า เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องรู้จักพูด รู้จักถาม รู้ว่าเขาชอบอะไร รู้ว่าเขาไม่ชอบอะไร อาหารคุณชอบแบบไหน ทานเผ็ดได้ไหม หัดสังเกตเวลาที่เขาพูด แล้วก็ประมวลหน่วยความจำเอาไว้ตรงนี้ค่ะ เนาะ อย่างแฟนอุ้มเนี่ย ก็จะคุยกัน เวลาคุยยังไม่แต่งงานเนาะ ก็จะคุยกันในเรื่อง เออ เขาเนี่ยชอบทานนู่นนี่นั่น อ่า ทานเผ็ดได้ไหม เขาชอบทานเผ็ด แล้วก็จำไว้ เออ เขา like spicy อ่า เวลามาไทยเราก็จัด very spicy เขา เชื่อไหมว่าแฟนอุ้มอ่ะ กินเผ็ดมากกว่า ยิ่งกว่าอุ้มอีก อุ้มบอกอุ้มเป็นคนไทยแล้วอุ้มยังแพ้เผ็ดเขาอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาจะเอาชนะใจใครได้สักคนหนึ่ง เราต้องรู้จักเขาก่อนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง นี่ใช้ได้เสมอค่ะ ห้า ข้อที่ห้าแล้วนะคะ รู้จักพูดจาชมเขาบ้าง ถามว่าไม่ใครบ้างอ่ะไม่อยากให้คนอื่นชม อุ้มยังอยากให้คนอื่นชมเลยว่าเออเธอสวยนะ ผมเธอสวยนะวันนี้ผมเธอไม่เป็นอีเพิงกระลุ่งกระลิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางเพราะบางทีอุ้มอุ้มก็จะชอบรัดผมเวลาทำงานแล้วเวลามันยาวๆเนี่ยมันก็ รำคาญนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เมื่อกี้เรารู้จักทางหนีทีไล่เนี่ยเราก็ชมเออวันนี้ เหมือนคุณ มีดวงตาที่แบบ มีอะไรพิเศษหรือเปล่านะวันนี้สำหรับคุณคือตาคุณดูสดใสจังอ่า เฮ้ยทำไมปากคุณแดงอ่ะคุณกินอะไรเผ็ดมาหรือเปล่าปากแดงละเลื่อละเลื่ออ่ะอ่อยนิดนึงก็ยังไหวนะเออชมเขาบ้างชมเขา smart ชมเขา handsome นะคะชมไปเถอะ แต่ว่าชมเนี่ย จริงใจหน่อยนะคืออย่าชมในสิ่งที่เขามันไม่ใช่ สมมติว่านะคะเขาเนี่ยมีผมน้อยนิดกระจิตลิด เนาะฝรั่งเราจะรู้ใช่ไหมฝรั่งเวลาที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาก็จะมีผมแบบค่อนข้างที่จะบางไม่ต้องไปชมเขาผมดกปกไหลนะคะตัดเรื่องนั้นออกไปเลยค่ะมันฆ่าตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นชมในสิ่งที่เขามีนะคะว่าเอ้ยถ้าเขาใส่เสื้อสวยเอ้ยฉันชอบสีเสื้อตัวนี้ของคุณมากเลยอ่ะฉันชอบสีเนี้ยเออคุณดูใส่เสื้อตัวนี้นะดูแบบอืม มันดู smart นะเออฉันชอบสไตล์นี้ของคุณน่ะ น่ะเห็นไหมเขาก็อยากจะใส่เสื้อแนวนี้ไม่แน่นะอาจจะซื้อมาอีกโหลนึงก็ได้นะคะสี นะคะรู้จักชมเขานิดนึงนะคะมันไม่เป็นไรหรอกคนเราชอบเขาเราก็รู้จักชมรู้จักหวานรู้จักล่อเหยื่อไว้นิดนึงอ่อยๆเข้าไปอะค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อหกข้อสุดท้ายแล้วนะคะอ่ารู้จักคำว่าขอบคุณขอบคุณทำไมล่ะ บางทีเนี่ย ฝรั่งนะคะก็อยากจะพูดภาษาไทย นะคะแต่พูดยังไงล่ะ อุ้มเห็นสาวๆหลายคนนะที่มาโพสต์หรือว่าคอมเมนต์ว่าเอ้ยสอนฝรั่งพูดภาษาไทย มันก็เป็นเรื่องที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่ะเราสอนเขา เขาก็สอนเราอ่าอยู่พูดคำนี้นะออกเสียงแบบนี้นะลิ้นต้องแตะตรงนี้ต้องห่อปากอย่างนั้นนะคะสอนกันไปสอนคำกันมาความใกล้ชิดสนิทสนมมันก็จะผูกสัมพันธ์กันเองค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเขาสอนแล้วเนี่ยต้องรู้จักคำว่าขอบคุณ นะสอนขอบคุณค่ะสำหรับความรู้นี้เนาะหรือว่าเขาส่งเงินให้ใช้เป็นอ่าให้ใช้หรือเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่เขามีความเมตตาเขา อันนี้อุ้มไม่ได้สอนให้ขอนะห้ามขอเขาเด็ดขาดนะคะถ้าเป็นลูกสาวอุ้มจริงๆนะคะ เขาจะให้ก็ต่อเมื่อเขาคิดว่าเขาสมควรให้ไม่ต้องเอ่ยปากร้องขอแต่ถ้าเขาให้แบบนั้นแล้วขอบคุณที่เขาเมตตาที่เขายื่นมือมาช่วยเหลือเรานะคะอย่าลืมว่าคนไทยคำว่าขอบคุณต้องติดปากไปที่ไหนใครก็รักค่ะ หกข้อแล้วนะคะอุ้มหวังว่าสาวๆหลายคนเนี่ยจะเอาทั้งหกข้อของอุ้มเนี่ยไปใช้มัดใจผู้ชายคนนั้นให้ติดหมัดนะคะอย่าลืมเรื่องมันไม่ได้เยอะเลยเพียงแต่ว่าเราต้องจำให้ได้ว่าเราอ่ะจะต้องใส่อะไรลงไปบ้างนะคะไม่ใส่ไม่ใช่ใส่ดราม่านะคะอ่ะเปิดกล้องมายิ้มแต่ตาเนี่ยเพิ่งร้องไห้เสร็จยังมีคราบๆอยู่เลยเธอค่ะก่อนเปิดกล้องอ่ะ อ่าทำตัวเองให้โอเคนิดนึงนะคะ เวลาร้องไห้เสร็จก็ปัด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 เอาแป้งตบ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 ให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้เขาเห็นความหมองเศร้าของเราเพราะว่าอะไร เขาไม่ได้อยาก เห็นผู้หญิงเศร้าจริงๆนะฝรั่งหลายคนที่อุ้มเคยเห็นนะเขาไม่ชอบที่จะเห็น ความเศร้าของผู้หญิงอะ่ะ เพราะผู้ชายผู้หญิงบางคนเนี่ยมันเศร้าเศร้าจนดราม่าเศร้าแบบ โคตรเศร้าอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้เขาคุยกับเราได้นานๆนะคะหรือว่าขยับเข้าไปในหัวใจเขาเนี่ยใช้หกวิธีนี้ของอุ้มรับรองนะคะว่าคุณมัดใจเขาได้แน่นอนเพราะฉะนั้นใช้วิธีที่อุ้มสอนแนะนำให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ